อยู่บ้านก็สร้างได้ คือหนึ่ง รู้จักให้เป็นทานบารมี สอง กาย วาจา ใจดี เป็นศีลบารมี สาม บวชกาย บวชจิต เป็นเนกขัมมะบารมี สี่ หมั่นศึกษาธรรม เป็นปัญญาบารมี ห้า ละความชั่ว เพียรแต่ความดี เป็นวิริยะบารมี หก ทนอารมณ์ต่างๆได้ เป็นขันติบารมี เจ็ด พูดจริง ทำจริง เป็นสัจจะบารมี แปด มีปณิธานใจ เป็นอธิษฐานบารมี เก้า รักกว้างใหญ่ เป็นเมตตาบารมี และสุดท้าย สิบ รู้ปลงวางได้ เป็นอุเบกขาบารมี